MGC-ASIA AUTO FEST สองพันยี่สิบสอง จับมือพันธมิตร คืนกำไรลูกค้า กับข้อเสนอดีที่สุดแห่งปี สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ ที่สยามพารากอน กลุ่มธุรกิจ Millennium Group Corporation Asia หรือ MGC Asia หนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกยานยนต์ และ Mobility ครบวงจร จับมือศูนย์การค้าสยามพารากอน เตรียมจัดมหกรรม MGC-ASIA AUTO FEST สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ แปด แล้ว ภายใต้คอนเซปต์ The Ultimate Deal ยกทัพยนตรกรรมระดับโลกหลากหลายแบรนด์ พร้อมด้วยข้อเสนอสุดคุ้มค่า โดยปีนี้ได้เพิ่มความพิเศษยิ่งขึ้น โดยร่วมมือกับสยามพิวัตรเพิ่มช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน One Siam Super App รวมถึงมีความร่วมมือกับธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ และการบินไทย เพื่อหยิบยื่นข้อเสนอดีที่สุดแห่งปี ให้กับลูกค้าทุกๆท่าน ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ก่อนอื่นเลยเนี่ยมีรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ ในงาน MGC-ASIA AUTO FEST ที่จะเกิดขึ้นนะฮะที่ห้างสยามพารากอน ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมสินค้า luxury แล้วก็ไลฟ์สไตล์ครบวงจร โดย MGC-ASIA AUTO FEST เนี่ยเราได้จัดงานปีนี้ขึ้นเป็นปีที่ แปด โดยทางกลุ่ม MGC-ASIA เราได้นำยนตรกรรมนะฮะชั้นนำที่ทางกลุ่มดูแลอยู่ ได้นำมาเสนอที่นี่ โดยทาง MGC Asia เนี่ยก็ได้มีการนำรถยนต์ Rolls-Royce นะครับรุ่น Black Badge รุ่นพิเศษเนี่ยมาเปิดตัวขึ้นที่ห้างสยามพารากอน นอกเหนือจากนั้นเองในส่วนของตัว Millennium Auto เองเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจ โดยได้ความร่วมมือกับซิกนะครับ ได้นำรถยนต์ซีรีส์ห้า รุ่นพิเศษ รุ่น Sport Edition นะฮะ มาจำหน่ายก็คือเป็นรถประกันจากการประชุมผู้นำอาเซียน เอเปก ในราคาพิเศษที่สำคัญครับ รถมีจำนวนจำกัด นอกเหนือจากนั้นเองในส่วนของแบรนด์พันธมิตรหลักเนี่ยก็ได้มีการนำรถมาเปิดตัว ไม่ว่าอย่างเช่น Maserati นะครับได้มีการนำรถยนต์ไฟฟ้านะครับมาเปิดตัวครั้งแรกรวมถึงแบรนด์จี๊ปเองก็มีการนำรถนะฮะที่ประกอบหนังนะครับในเรื่อง Jurassic Park ที่จะนำเสนอเปิดตัวรอบปฐมฤกษ์ในวันที่ แปด มิถุนายนนี้มาโชว์ในงานด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงเปอร์โยเนี่ยได้มีการนำเสนอรุ่นพิเศษนะครับก็คือรุ่น สองศูนย์ศูนย์แปด Sport Edition รวมไปถึงรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับจากเปอร์โย ห้าศูนย์ศูนย์แปด ที่มาพร้อมกับชุดแต่งทูเล่เต็มคันในโปรโมชั่นนะครับในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากพันธมิตรหลักไม่ว่าจะเป็นทางห้างสยามพารากอนเองโดยกลุ่มสยามพิวัตรรวมไปถึงในส่วนของพันธมิตรหลักทางธนาคารไทยพาณิชย์ทางธนาคารกรุงเทพและที่สำคัญตอนนี้โควิดจะเริ่มจากไปจากพวกเราแล้วเรากำลังจะ เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ การกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ ทุกคนนะฮะก็อยากจะเดินทาง เราจึงได้เชิญนะฮะการบินไทย ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของเราด้วยเช่นกัน เข้ามาร่วมกิจกรรมในงาน MGC-ASIA AUTO FEST นี้ ตัวอย่างเช่น อย่างรถยนต์โรลส์รอยหรือมาเซราติถ้ามีการจองเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะมีแถมโปรแกรมนะฮะจากการบินไทยมาให้ ถ้าท่านสนใจท่านสามารถมา เยี่ยมชมได้ที่บูธการบินไทยที่จะออกงานกับเราด้วยในครั้งนี้ ซึ่งโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยลูกค้าทุกคนที่เข้ามาในงานนี้มาจองรถนะฮะที่ MGC Asia เป็นผู้ดูแลรวมไปถึงรถแบรนด์พันธมิตรหลักกับ MGC Asia ก็จะได้รับวิสคอยนะครับใส่เข้าไปในกระเป๋าของท่าน และท่านสามารถนำวิสคอยเหล่านั้นไปช้อปปิ้งนะครับได้ที่ห้างสยามพารากอน หรือห้างในเครือของสยามพิวัตรทุกๆห้างได้ด้วยเช่นกัน โปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยนะครับประจวบเหมาะกับ Mid Year Sale ที่จะเกิดขึ้นในกลางปีนี้นะครับที่ห้างสยามพารากอน ก็เลยอยากจะเรียนเชิญนะครับ ท่านที่สนใจดูรถต่างๆ ครอบคลุมนะครับทุกกลุ่ม ฮะครอบคลุมทุกโปรโมชั่นนะครับไม่ต้องไปเลือกที่ไหนแล้วครับ มางานนี้งานเดียวครับ ได้ดูครบทุกแบรนด์ครับ แล้วก็ได้สำคัญได้ดูรถเปิดตัวใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ